Maikumira さん。
โอเค เปิดกาชากันถ้าเปิดได้ก็จะเป็นไฮไลท์ไปลงช่องนะ ถ้าไม่ได้ก็ <laughs> ไม่ลง โอเค ก็เดี๋ยวจะมาเปิดกาชาน้องเรชื่อชั่วคราวนะครับ ตอนนี้ผมมีคุณทรัพย์อยู่ที่ ขออนุญาตหารก่อนตกคณิตตกเลข ได้5 multi เหรอเพชรจะกดได้50ตั๋วมี47เพราะว่า มันจะมีตั๋วฟรีที่ตรงนี้อยู่อีก5อัน ซึ่งผมก็จะได้มาเป็นครบเป็น50กับเพชร50เป็น100พอดี login มันเหลือกี่วันถ้าเหลือเกินอาทิตย์หนึ่งก็จะเปิดวันนี้เลย1 2เอ้ย2 3 4ไว้มันมาแล้วค่อยมาไปเปิดถ้ามันไม่ออกนะโอเคเปิดไปเลยก็จะมี97หมุนนะที่จะเปิดได้โดยที่ผมจะเล็งเป้าไปที่ Ray Tentative Name เห็นเขาถือเคียวเราก็นึกว่าเขาจะใช้เคียวฟันเป็นพลังงานออกไปเหมือนนะ <laughs> ใครนะ ที่ใช้ดาบฟันออกไปแล้วก็ถ้าออกมาภายใน90หมุนน่ะซึ่งผมมีอันนี้รออยู่แล้วที่180ไงก็คือเปิดอีก2ทีอ่ะผมก็จะแลกได้ละซึ่งถ้าเลออกปุ๊บผมจะโดดไปเปิด Mari เพื่อสมทบไม่ใช่สมทบเพื่อเก็บตกจาก collab ที่แล้วที่ผมไม่มีแล้วก็แลก Asuka Will นะครับมาไปเลยครั้งที่190 ไม่ใช่ดินับไปแล้วกันนับเป็น90แล้วกัน ครั้งที่1ให้เขาโหลดก่อน Oh no ครั้งที่2ผมเกลือกับนิเกะไปหลายตู้มากๆละ ปึ๊บ ไปเลย สวัสดีครับคุณแฮมลักกี้ ขอให้ผมลักกี้บ้างนะ ที่3คลิป ฮึบ ไกลมากขึ้นอีก ไปแสงทองตรงปลายสุดใหม่อีก ครั้งที่4อย่าให้ฉันได้เลแค่คนเดียวเลย โห ครั้งที่5ใช่ไหม ใช่ครั้งที่5มันจะต้องกระตุก <laughs> อุ้ยมา โอ้โหไปเลย คนที่8
何お
มันเป็นอะไรนะ abnormal abnormal
ご命令ください。ご命令ください。
abnormal เฮ้ย โอ้ถ้า abnormal ก็มีแค่คนเดียวอยู่แล้ว มาเย่เย่มาแล้ว
わからない。
โอเค ต่อไปไปที่ตู้คุณมาริ มาริ มาริ มีมาริอะไรอีกไหมเนี่ย ไม่มี อันนี้คือเรเก่า อาซึกะเก่า ซึ่งเรามีแล้ว ต่อไปคุณเร แล้วก็เหลืออีก 5 มันติ ขอให้มา คุณลักกี้มา ให้ผมลักกี้ด้วยนะ อยู่ดีๆ ลักกี้ก็มา เฮ้ย <coughs> แอป โอเค เป็นอาซึกะหลุดข้างตู้มา
マキナミマリイラストリアス参戦します。
คุณลักกี้มาให้ผมลักกี้จริงๆด้วย ถ้างั้นไม่ต้องลองไม่ต้องแลกกลับไปที่คุณอสุกะวิลเหลืออีก4ครั้งสุดท้าย คุณลักกี้ มาลักกี้เดี๋ยวนี้นะ เนี่ย และทีนี้ดวงคุณไปเยอะแล้วไม่ต้องเอาไป ตอนนี้ก็ถือว่าเลยช่วงวิกฤตไปได้ละ3ครั้งสุดท้ายไปเนี่ย ทีเดียว มันก็ไม่ทีเดียวนะ ถ้านับโดยรวมปึ้งไม่ทอง 2ครั้งสุดท้าย ใช่ไหม โอเค 2ครั้งสุดท้ายอสกะวิล วิลหรือไววะ ไม่รู้ <laughs> ไม่ได้อ่าน ไม่ได้ดู ไม่เคยดู รู้แค่ว่ามันดีมาก แต่ดูไม่รู้เรื่องก็เลย เราก็เลยไม่ดู <laughs> อุ้ย ทองหน่อยชี้ ครั้งสุดท้าย ขอดูภาพเท่ๆก่อน ปึ๊บ สับซีนมาเป็น รูปฟิงไป หรือว่าคุณลักกี้ไม่อยู่แล้ว ก็เลยไม่มีลักกี้แล้ว <laughs> ทอง อุ้ย มันจะมีทองอีกจังหวะหนึ่งที่ตรงปลายนี้ ไม่มีก็ตอนชน ถ้าไม่ตอนชนก็ตอนเปิด เปิด โอเค <laughs> คุณลักกี้มาทำให้ผมได้มา2คนนะครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายก็ไปแลกอาสึกะ แต่ใช้คำว่าไม่ซวยมาก
こんにちは。
ไม่ซวยสุด
総合電子補給システムです。
เพราะว่าอะไร เพราะว่า ผมเป็นคนที่เล่นนิเกะด้วยระบบ
そうよ。クレジット決済。
สะสมผมก็หาเลอยู่ยังไม่มา อุ๊ย <laughs> ทำไมเอาดวงมาให้ผมก่อนเหรอ <laughs> ผมเป็นคนเล่นนิเกะด้วยระบบเก็บตัว collab อะเนี่ย เพราะว่า collab ทุกคนผม collab ทุย collab ผมมีครบเลย ทีแรกว่าผมเสียดายแล้ว เพราะว่า อีวาเกเลียนรอบที่1ผมไม่มี Mari ผมเปิดได้แค่เรกับอาสึกะและ Mari มาไม่ทันเพราะว่ามันเป็นบ้าอะไรไม่รู้ไอ้ nikke เนี่ยมันชอบมี ตัว meta หรือว่าตัวที่มันซิม <laughs> ตัวที่คนเขาซิมกันอะมาก่อน patch collab เสมอซึ่งคนทั่วไปก็อาจจะเฉยๆไงเพราะว่าเขาเล่น nikke เขาบางทีบางเกมเขา ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้เกมไอ้ที่มา collab ด้วยหรือว่าเมที่มา collab ด้วยมันคืออะไรเขาก็ บางคนก็ไม่เปิดไง มันดีไม่ดีก็อาจจะไม่เก่งด้วยซ้ำอ่ะเขาก็เลยมันก็เลยเปิดเอาตัว meta กันไปก่อนแต่สำหรับผมที่ทั้ง meta ทั้งสะสม collab ก็คืออือฮือเจ็บหนัก <laughs> ก็สำเร็จไปแล้วนะครับสำหรับการเก็บตัวละคร collab ใน ID ผมที่แรกนึกว่าจะพลาด Mari ไปแล้วนะสรุปก็ได้กู้คืนมา หวังว่าควรจะทำให้ collab มันเป็น limited มากกว่านี้นะ อย่ามาหาทำนะ คำว่า limited แต่ <laughs> re-pick up limited มันไม่ควรมีคำนี้นะ มันเหมือนกับที่เรา save ไฟล์ว่าเฮ้ย ไฟล์สุดท้าย final แล้วนะแล้วมันมี final part 1อ่ะ แล้วมันจะมี part 2อะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเคครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า นะครับบ๊ายบาย